Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ดิฉันคนึงนิดเหนือคูเมืองค่ะทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการนะคะ เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ให้กับนักธุรกิจที่ทำในบริษัท Bynett Union Go และ Big Risk Program ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะได้รับฟังประสบการณ์จากอดีตคุณหมอค่ะท่านที่มาลุยและมารวยกับ BUG นะคะ แพทย์แผนไทยนะคะ แต่ปัจจุบันท่านลาออกมารวยกับ BUG แหละค่ะ ขออนุญาตให้ท่านได้แนะนำตัวเองสักนิดนึงค่ะ เรียนเชิญค่ะพี่พาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ฉันชนิดาภาจารุวงศ์นะคะ อดีตเป็นข้าราชการในตำแหน่งแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกชำนาญการโรงพยาบาลด้ามพาจังหวัดอุบลราชธานี เดี๋ยวนี้บิ๊กริสเต็มเวลาค่ะ
ค่ะ สุดยอดจริงๆนะคะ ขออนุญาตเรียกง่ายๆว่าพี่พาแล้วกันนะคะ พี่พาขาตอนนี้มีแรงบันดาลใจหรือมีเหตุผลอะไรคะที่เข้าสู่ธุรกิจนี้ค่ะ
แรงบันดาลใจก็คือ ถ้าอยู่ในงานประจำเงินเดือนมันเหลือแค่ 3,000 ก็เลยว่าทำยังไงที่เราจะมีรายได้เข้ามาอีกช่องทางหนึ่งเดือนละ 8-9 รอบค่ะ ก็เลยได้ตัดสินใจที่จะเข้ามา แล้วก็อยากปลดหนี้ค่ะ
เหตุผลก็คืออยากมีรายได้เพิ่มและอยากปลดหนี้พี่พาคะเห็นธุรกิจนี้ปุ๊บพี่พามาทำเลยหรือเปล่าคะ
ตัดสินใจเลยค่ะ เพราะว่าคนที่ให้โอกาสเป็นน้องสาวค่ะ มาชวนแล้วก็ตัดสินใจทำเลยค่ะ
โอ้เยี่ยมยอดจริงๆนะคะ ไม่ได้ลังรอเลยนะคะเจอโอกาสรับโอกาสทันทีนี่คือ
ไม่ได้ลังเลเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ต้นแบบอีกต้นแบบหนึ่งที่ไม่ได้ลังรอกับการรับโอกาสนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทราบว่าพี่พาทำธุรกิจมาสักระยะหนึ่งแล้วตอนนี้ได้ผลลัพธ์อะไรบ้างคะ
ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ จากที่โอกาสที่ได้รับก็คือได้เงินเข้ามาเดือนละ10ครั้ง นะคะแล้วก็
โอ้เยี่ยมยอดจริงๆนะ
ปลดหนี้ได้นะคะเกือบหมดทุกอย่างแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ที่เยี่ยมยอดก็คือจากที่เราเริ่มต้นขับมอเตอร์ไซค์ตอนนี้มีรถป้ายแดง ที่ได้จากบัคก็คือ4คันนะคะ Honda ไอ้ไม่ใช่ Honda Jazz แล้วก็
อืม
Ford Fiesta แล้วก็ Captiva แล้วก็คันล่าสุดที่เป็นของขวัญวันเกิดตัวเองก็คือ
ค่ะ
Benz GLA 250 ราคา3ล้านค่ะ
ว้าวและดิฉันเห็นเมื่อกี้ขับรถเข้ามาติดป้ายประมูลด้วยสวยมากเลยนะคะเยี่ยมยอดจริงๆค่ะพี่ปาคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ได้บ้านที่อยู่เชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้ไปเป็นคนเชียงใหม่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ราคา 3ล้าน
นะคะ จากสาวอุบลไปเป็นคนเชียงใหม่นะคะตอนนี้นะคะเพราะว่าท่านซื้อบ้านอยู่ที่เชียงใหม่เพื่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พาทีมงานเติบโตนะคะพี่พาแล้วนะคะรายได้สูงสุดค่ะพี่พาที่ทำได้ต่อเดือนในธุรกิจ
ค่ะ
BUG เลยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณบัคขอบคุณบิ๊กริสโปรแกรมและที่สำคัญขอบคุณท่านโค้ชจรัสนะคะที่ทำให้เรามีรายได้ผลลัพธ์รายได้สูงสุดต่อเดือนก็คือ
ค่ะ
500,000 ค่ะ
ว้าวนะคะครึ่งล้านนะคะกับรายได้ต่อเดือนนะคะอาจจะมีสักโอกาสหนึ่งไหมที่ให้เราได้แบบนี้เนาะพี่พานะ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญค่ะพี่พาเคยทำรายได้ต่อรอบหรือต่อวันเนี่ยวันละแสน ได้เยอะไหมคะพี่ภาคะ
ถ้าเท่าที่จำได้นี่ประมาณ20รอบค่ะ
20 รอบแล้วสูงสุดต่อวันค่ะพี่ภา
สูงสุดต่อวันนี้ประมาณ210,000 บาทค่ะ
ว้าวไม่ธรรมดาเลยนะคะรายได้ต่อวัน 210,000 บาทค่ะท่านนะคะแล้วพี่ภาขาทำธุรกิจมาสักระยะหนึ่งแล้วอยากทราบว่าเป้าหมายปี 63 นี่พี่ภามองรายได้ไว้ที่เท่าไหร่ต่อเดือนค่ะ
จริงๆเป้าหมายตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ปี62เลยนะคะว่าจะทำรายได้เดือนละล้านนะคะแต่ปีนี้ก็ยังไม่ย่นย่อนะคะว่าตั้งใจที่จะเอาเดือนละล้านแน่นอนนะแล้วก็พร้อมที่จะพาทีมเหนืออีสานเติบโตไปด้วยกันค่ะ
โอ้เยี่ยมยอดจริงๆนะคะนี่คือแม่ทัพหญิงแกร่งค่ะที่เดินทางสร้างทีมทางภาคเหนือเติบโตมากๆนะคะและคาดว่าจะมีผู้นำรายได้หลักแสนเกิดขึ้นที่ภาคเหนือจำนวนมากนะคะตลาดเมืองเหนือกำลังร้อนแรงค่ะพี่พานะคะในช่วงนี้นะคะและฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมเหนือทุกๆรหัสนะคะพี่พาแล้วเราจะมาพบกับพี่พาอีกครั้งหนึ่งค่ะในฐานะมนุษย์เงิน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สัก700,000ดีไหมคะพี่พา
เอาเดือนละล้านดีกว่าค่ะ
ว้าวเดือนละล้านนะคะวันนี้พี่พายืนยันแล้วนะคะรายได้ปี 63 เดือนละล้านแน่นอนค่ะแล้วพบกันที่เดือนละล้านค่ะสวัสดีค่ะพี่พาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.